มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะหัวหน้าพี่เม่นนะคะพี่อนันต์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะคนเสื้อเขียวนะคะคนเสื้อเขียวสีโค้ดสีขุนพลของ SRIKRUNG เมื่อกี้ทักพี่เม่นว่าพี่เม่นทำไมพี่เม่นมีไอเสื้อสีเขียวไอของ SRIKRUNG เนี่ยทุกเวอร์ชัน <coughs> ตัวทีอ่ะ อันเนี้ย
ก็บาง
เวอร์ยังไม่มีเวอร์ชันสีเนี้ยมันยังมีขายไหมคะ มีไหมไม่มีแล้วมั้ง
มีขายใน ไอเนี้ยครับที่เป็น SRIKRUNG ช็อปอะครับ
เอาเหรอ
ที่เป็น SRIKRUNG ช็อป
เรา
เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ SRIKRUNG เลยมันจะมีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า SRIKRUNG ช็อปแล้วเราก็เลือกช้อปปิ้งออนไลน์ตรงนั้นได้เลย
อ่า อ๋อเหรอน่าซื้อมาใส่นะเพราะว่าอย่างตอนนี้เราใส่ที่เป็นสีเขียวกันแต่เป็นเสื้อเชิ้ตหมดแต่ทุกวันนี้นะพี่เม่นก็ยังคือทุกวันนี้ก็ยังใส่สีเขียวแทบทุกวันเลยหมายความว่ามีทั้งเราอยู่สายงานที่วิจิตรเนาะได้เสื้อที่วิจิตรมาบัวได้3ตัวแล้วก็มีของประกันชีวิตอีกนะประกันชีวิตสีน้ำเงินบัวก็ได้แล้วก็อยากได้สีขาวบัวก็ซื้อสีขาวมาแต่ยังไม่ได้แค่อะไรรู้ป่ะ ยังไม่ได้724 <laughs> เดี๋ยววันหลังจะไปซื้อ724แต่โบก็ได้ของเวอร์ชั่นเก่าที่มันเป็นสีเขียวสีเขียวแบบสดๆอ่ะนั่นน่ะอีก2ตัวแต่อันนั้นเริ่มขับแล้วนะคะ
ของ 724 พี่เว้นก็มีทั้งสีขาวทั้งสีเหลือง
นั่นแหละ ว่า แต่ถ้าเรามาอย่างนี้มันก็ใส่เสื้อสีเขียวๆมันก็จะได้ดูไม่แปลกด้วยก็จะได้ดูกลมกลืนนิดนึงโอเคสวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนาะ ดูย้อนหลังหรือจะดูสดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ในยุคออนไลน์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นยุคออนไลน์เขาเรียกว่าอะไรดูตอนไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะดูสดก็เดี๋ยวถ้าดูสดก็ดีอย่างหนึ่งบอกว่าเอ้ยหัวหน้าเป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะวันที่7แต่ถ้าดูย้อนหลังก็ทักทายหัวหน้าหัวหน้าอาจจะไม่ตอบนะ แต่มีข้อความไว้เดี๋ยวมาตอบทีหลัง นะคะอ่ะโอเควันนี้มีข้อข้องใจค่ะพี่เม่น มีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเราผ่อนเงินสดกับผ่อนบัตร คำว่าผ่อนนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเรายังจ่ายไม่เต็ม ยังจ่ายไม่เต็มเท่านั้นเองจ่ายไม่เต็มค่ะหัวหน้าถ้าจ่ายไม่เต็มอ่ะเราจะได้รับความคุ้มครองไหมบางคนเคยบางคือต้องมีหลายคนที่ข้องใจนะเฮ้ยฉันจ่ายไม่เต็มแล้วเผื่อ
ใช่
เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาบริษัทประกันเขาจะคุ้มครองเราหรือเปล่า ตอนนั้นมันจะมีข่าวอยู่พักหนึ่งเนาะที่บอกว่าเอ้ยถ้าสมมติคุณผ่อนนะความคุ้มครองมันเป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันค่ะมาคุยกันเนาะว่า ในเงื่อนไขของความคุ้มครองอ่ะเงื่อนไขที่บริษัทประกันจะใช้อ่ะมันใช้เงื่อนไขอะไรนะคะ เชิญค่ะใครจะเริ่มก่อนพี่เม่นไหม อืมความคุ้มครองนะคะมันเริ่มต้นตรงไหน
ก็ ความคุ้มครองอ่ะจริงๆแล้วมันก็คือหลักการ
ค่ะ
cash before cover หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราในส่วนของประกันภัยอะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิตเราจำเป็นที่จะต้องชำระเงินให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อนความคุ้มครองถึงจะเกิดใช่ไหมครับแต่คราวเนี้ย
อืม ค่ะ อา
พอชำระเงินให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อนคราวนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องบางคนที่ ไม่สะดวกที่จะชำระแบบเต็มใช่ไหมครับตรงนี้มันก็มีในเรื่องของการผ่อน
อืม
ขึ้นมา เนาะเงินนี้การผ่อนแปลว่าอะไรเราไม่ได้ผ่อนกับบริษัทประกันภัยโดยตรงเนาะ มันจะต้องมีตัวกลาง
อืม
สักที่ที่เอามาใช้ในการผ่อน นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นถ้าเรามีบัตรเครดิตใช่ไหมครับเราก็รูดบัตรเครดิตไปตรงนั้นนะครับแล้วเราก็รูดทำเป็นผ่อน 0% อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ครับบัตรเครดิตคือตัวกลาง บัตรเครดิตก็เอาค่าใช้จ่ายจากบัตรเครดิตเนี่ยจ่ายแบบจำนวนเต็มไปให้บริษัทประกันภัยก่อน
อืม อา
แล้วความคุ้มครองก็เกิดหลังจากนั้นบัตรเครดิตก็เป็นเจ้าหนี้ของเราครับผมแล้วเราก็ผ่อนชำระกับบัตรเครดิตไปอันนี้แบบที่หนึ่งแบบที่สองเราผ่อนชำระด้วยเงินสดใช่ไหมครับผ่อนชำระด้วยเงินสดเนี่ยทางผู้ที่จะมาเป็นเจ้าหนี้ของเราจ่ายเงินให้เราก่อน
อา ค่ะ
นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเป็น leasing นะครับหรือว่าเป็นสถาบันการเงินที่ให้บริการสินเชื่ออะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
เขาก็จะจัดตั้งเป็น leasing มา
ค่ะ
ครับเพื่อที่จะให้บริการในเรื่องของเงินผ่อนตรงนี้ครับผมซึ่ง
อา ทีนี้เดี๋ยวคำว่า leasing อ่ะพี่เม่นคำว่า leasing อ่ะสิ่งที่ทุกคนจะต้องขีดเส้นใต้เมื่อไหร่คำว่าสินเชื่อ leasing กับสินเชื่อมันจะเกิดอะไรรู้ไหมคะเกิดดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมมันต่างกันอยู่ตรงนี้แค่นี้เองเพราะว่าในการทำความคุ้มครองอ่ะมันมีเมื่อกี้พี่เม่นบอกแล้วเนาะความคุ้มครองมีแต่คำว่า
ใช่ใช่
leasing และสินเชื่อทุกคน ถูกต้องไหมว่าเหมือนตัวอย่างที่ถ้าสมมติว่าเราอ่ะทำกับศรีกรุงส่งต่อให้ leasing ก็คือ Lucky Leasing ที่เป็นบริษัทในเครือแต่ทุกคนสังเกตไหมว่าน้องจะถามว่า หรือน้องจะต้องแจ้งเราว่ามีค่าธรรมเนียมหรือไม่ก็มีดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เราพูดภาพรวมว่า ของศรีกรุง มีค่าธรรมเนียมและ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็อันนี้ของศรีกรุงแต่ถ้าเป็นบริษัทอื่นก็แล้วแต่เงื่อนไขเขา
ก็แล้วแต่เงื่อนไขแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
เนาะ
ใช่
อย่างเช่นที่สอนไอ้ที่ขายกับ Lucky Leasing ตรงนี้ครับก็คือว่าLeasing เอารายได้มาจากไหนก็รายได้
อืม
มาจากดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมของคนที่ซื้อแต่ในลักษณะของสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนจ่ายโดยตรงนะครับ
อืม
วิธีการจ่ายเงินค่าดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมให้กับ Lucky Leasing ก็คือหักจากส่วนลดที่เราควรจะได้จากศรีกรุงโบรกเกอร์
อา
แค่นั้นเองถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเรา ผ่อนระยะสั้นๆใช่ไหมครับดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมมีน้อยใช่ไหมครับเราก็อาจจะเหลือส่วนลดส่วนหนึ่งเอามา
ค่ะ
ใช้ต่อกับเราได้อันนี้ก็กรณีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราผ่อนยาวผ่อนยาวยาวได้แค่ไหนก็ยาวได้เท่ากับจำนวนส่วนลดที่เราจะได้แค่นั้นเองครับแล้วสุดท้ายก็เหมือนกับว่าเราผ่อน
อืม อืม
0%เหมือนเดิมจากราคาเต็มที่ไม่ได้ส่วนลดครับผม
อืม อืมอ๋อรู้แล้วคือข้อดีของการที่มาผ่อนกับเราของ leasing นะเออก็คือปกติถ้าไปผ่อนข้างนอกเนี่ยเราจะไม่มีส่วนลดเอออันนี้ทุกคนน่าจะเป็นข้อสังเกตเนาะว่าถ้าผ่อนข้างนอกหรือบริษัทอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ลดให้นะแต่คุณก็ต้องเสียดอกเบี้ยเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นสมาชิกSRIKRUNGคุณมีส่วนลดอยู่5% 6%ถึง10%อันนี้แล้วแต่ถูกไหมคะแล้วเอาตรงส่วนลดตรงนี้แหละเออไปถัวเฉลี่ยกับค่าธรรมเนียมอ้าวเฮ้ยก็แสดงว่าเราก็ผ่อน0%นี่หว่าถูกไหมเออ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 ต้องขอบคุณพี่เม่นเออประเด็นนี้เราก็ลืมคิดไปว่าเอ้ยจริงๆเราถึงแม้เราจะเป็นลักษณะเป็นสินเชื่อเป็นผ่อนแต่จริงๆแล้วเราผ่อน0%นะเพราะมีส่วนลดอยู่ที่เป็นสมาชิกนะคะ
ใช่
โอเคก็อันนี้ก็
สุดท้ายเบ็ดเสร็จเราไม่ได้จ่ายเงินไปมากกว่าราคาตามหน้ากรมธรรม์นะครับเราจ่ายไม่เกินนั้นเลย
อา
ครับผม
อืมเนาะ อันนี้เรื่องความคุ้มครองความคุ้มครองแต่ก่อนจะเกิดความคุ้มครองค่ะทุกคนมันต้องมีสัญญาด้วยไหมเออสัญญาของSRIKRUNGมีสัญญา2ฉบับถูกไหมคะพี่เม่น
คือเป็นอย่างนี้พี่เม่นยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะไม่ต้องทำสัญญาอะไรเพราะว่าเราเป็นลูกหนี้ของบัตรเครดิตโดยธรรมชาติของมัน
อืม อ๋อโอเค ค่ะ
นะครับเมื่อไหร่ที่เรารูดเราก็เป็นลูกหนี้บัตรเครดิตทันทีครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามาผ่อนเงินสดเนี่ยผ่อนเงินสดเนี่ยทาง
อืม
leasing เขาก็อาจจะต้องมีการทำสัญญานิดนึงนะครับเอกสารก็ทำไว้สองส่วนนะส่วนที่หนึ่งก็เป็นในเรื่องของ สัญญาเงินผ่อนอันนั้นก็ตามปกติทั่วไปครับผม
อืม ใช่
แต่ส่วนที่สองเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ ทำใบ ขอยกเลิกกรมธรรม์ไว้ล่วงหน้า
ตรงนี้ทำไมต้องทำเออทำไมต้องทำพี่เม่นอืม
อันนี้เอาไว้ ป้องกันความเสี่ยงของ leasing นิดนึง ครับผมก็ต้องเห็นใจเขาเนาะเราเอาเงินของเขามาใช้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
<laughs>
เราเอาเงินของเขามาใช้
เผื่อเผื่อเผื่อกลางทางแล้วไม่มีตังค์ผ่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามคนมายกเลิกไม่ได้เออ
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผ่อนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถถ้าเกิดเลยกำหนดแล้วตรงเนี้ยแต่เขาจะพยายาม
ค่ะ
ติดตามเราก่อนนะไม่ใช่ว่าพอเลยกำหนดปุ๊บเขายกเลิกเราปั๊บไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะพยายามติดตามเราก่อนจนในที่สุดเห็นว่าเราโอเคไม่สามารถที่จะติดตามได้แล้วอันนั้นนะครับเขาถึงจะใช้ ใบขอยกเลิกกรมธรรม์ตรงนั้นไปขอยกเลิกกรมธรรม์ที่เราเซ็นเอาไว้ล่วงหน้าครับผม
อา อันนี้เป็นข้อสังเกตด้วยนะหรือเป็นความรู้ของใครรู้ไหมคะพี่เม่นเป็นของตัวแทน ตัวแทนบางคนที่เข้ามาใหม่ๆนะสำหรับทีมเรานะคะทุกคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าเอ้ยเคยมีคำถามไหมเอาพี่ทำไมมีหนังสือขอยกเลิกอันนี้หมายความว่ายังไงตัวแทนเราต้องรู้นะ พี่เม่นตอบให้แล้วนะคะว่าไอ้ตัวหนังสืออันนี้คือเราอะทำผ่อนระยะยาวเนาะ อาจจะเป็น3เดือน5เดือน6เดือน10เดือน หนังสือตรงเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เข้ามาระยะหนึ่งแล้วลูกค้าไม่ผ่อน ก็สามารถใช้เอกสารสัญญาตัวนี้ได้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตอนที่ลูกค้าเราไม่ผ่อนก็สามารถยกเลิกกรมธรรม์ได้ ทันทีนะคะว่าเอ้ยลูกค้าไม่ผ่อนแล้วเราก็ทำหนังสือไปเรียบร้อยแล้วก็บังคับใช้หนังสือฉบับนี้นะคะเพื่อความรวดเร็วนะแล้วก็เพื่อความสมบูรณ์ของสัญญาเท่านั้นเองค่ะหัวหน้าค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กรณีใช้ใบยกเลิกกันเนาะหรือยกเลิกสัญญานะครับ
อา ค่ะ
คือ leasing เราอย่างที่เม่นบอกนะครับ leasing เราเนี่ย ไม่ใช่พอเราผิดนัดชำระปุ๊บเนี่ยเขาจะยกเลิกสัญญาเลยไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
เขามีห้วงเวลาติดตามครับนะ
อืม
ถ้าไม่เกิน7วันนะครับหลังจากผิดนัดสัญญาแล้วเนาะแล้วไม่เกิน7วันเนี่ยเขาติดตามเรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถชำระได้เนาะอันนี้เขาจะมีค่าใช้จ่ายในการติดตามอยู่200
อืม
บาทนะครับเนาะมีผู้เป็นตนอะไรนะครับแต่หากว่าถ้าเกิน7วันเนี่ยโอเคครับ
200 อืม
ใบ ยกเลิกนั้นก็จะได้ใช้ครับคือยกเลิกสัญญานั่นเองนะครับอันนี้คือเพิ่มเติมตรงนี้ครับพี่บัวครับผม
อืมเนาะเออก็ยังบอกว่าเออมันก็เขาเรียกว่าเวลาทำสัญญาหรือทำอะไรพวกเนี้ยนะคะก็จะต้องรัดกุมนิดหนึ่งอ้อถ้างั้นให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ในการที่จะทำสัญญาพี่เม่นไอ้ตัวที่จะทำสัญญาเงินสดอะเออเงินสดอะจำเป็นไหมต้องอยู่กับรถหรือว่าเป็นเจ้าของเอออันนี้เผื่อนายหน้าของเราเข้ามาดูเนาะเรื่อง
เป็นอย่างนี้ครับคนที่มีสิทธิ์ที่จะทำสัญญาได้ นะครับก็จะต้องเป็นเจ้าของรถครับผม
อา ค่ะ
เจ้าของรถโดยเอกสารด้วยนะก็คือว่าเป็น
อา
ในรายการจดทะเบียนน่ะมันก็จะมีผู้ถือกรรมสิทธิ์กับผู้ครอบครองนะครับก็คือสองคนนี้ครับที่สามารถที่จะทำสัญญาได้
อืม
แต่สมมุติว่าเป็น สมมุติว่าเป็นในครอบครัวเดียวกันเนาะแม่เป็นคนขับไม่ใช่แม่เป็นเจ้าของรถแต่ลูกเป็นคนขับแล้วลูกมาทำสัญญาอันนี้ไม่ได้คนทำสัญญาก็ต้องเป็นแม่
ค่ะ อืม ต้องเป็น2คนถูกไหมเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองอย่างงี้ถูกไหมคะเออเมื่อกี้พี่เม่นบอก
ในรายการจดทะเบียนนะครับมันก็จะมี
อา
ผู้มีสิทธิ์อยู่สองรายการอยู่ในรายการจดทะเบียนตรงนั้นคนใดคนหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าบางทีที่เรากำลังผ่อนรถคันนี้ยังไม่หมดเนาะผู้ถือกรรมสิทธิ์อาจจะเป็นไฟแนนซ์ก็ได้ใช่ไหมครับส่วนตัวเราที่เป็นเจ้าของรถที่เป็นผู้ใช้รถจริงๆก็จะอยู่ในหมวดของผู้ครอบครอง
ค่ะ อา อา เพราะฉะนั้นตอนทำสัญญาเขาก็เลยจำเป็นจะต้องแบบเห็นคนที่ครอบครองด้วยเนาะ
ที่เป็นเจ้าของจริงๆ
อา อา
ที่เป็นเจ้าของจริงๆครับผม
อันนี้คือ process ของ SRIKRUNG เนาะเวลาทำเงินสดอ่ะเขาบอกว่าต้องอยู่กับรถนะแล้วก็เดี๋ยวเอาสัญญาไปให้เพื่อจะดูว่าอ๋อคุณเป็นเจ้าของรถจริงๆแล้วก็ทำสัญญาผ่อน อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งนะของ process ของ SRIKRUNG นะคะสำหรับนายหน้าทีมงานเราใหม่ๆที่เข้ามาเนาะรวมถึงบอกว่าเอ๊ะบางทีลูกค้าบอกเอ๊ะฉันผ่อนเงินสดบางทีจะต้องมีต้องเหมือนนัดเวลาหรือคุยกันล่วงหน้าด้วยนะเพื่อเป็นข้อสังเกตว่าอ๋อถ้าเราจะผ่อนเงินสดนะ process มันจะยากกว่าบัตรเครดิตนิดนึงบัตรเครดิตนะไม่ต้องค่ะบัตรเครดิตเขาตอนที่เขาจะอนุมัติบัตรเครดิตอ่ะเขาเรียกว่าเขา verify ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เขาเช็คข้อมูลมาหมดแล้วแหละ <chuckles>
มีตัวตน <chuckles> มีตัวตนเป็นเจ้าของ
เขาเช็คข้อมูลเรามาหมดแล้วครับผมแต่คราวนี้พี่มัน
อา
มีข้อสังเกตให้อีกแบบหนึ่งสมมุติว่าใครมี
ค่ะ
รายได้มีศักยภาพพอที่จะสามารถสมัครบัตรเครดิตได้ใช่ไหมครับ
อืม
สมาชิกของ SRIKRUNG โบรกเกอร์ทุกคนเลยทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
สามารถสมัครบัตรเครดิตของ KTC ด้วยโค้ดของมันจะเป็น เป็นโค้ดของรหัสตัวเองตรงนั้นนะครับเราก็จะได้รับค่าแนะนำลูกค้าให้
แนะนำ
KTC ด้วยส่วนหนึ่งอันนี้รายได้ส่วนหนึ่งของสมาชิก
อา
SRIKRUNG โบรกเกอร์ด้วยนะแล้วบัต
<laughs>
ร KTC ตรงนั้นเอามาใช้ทำอะไรได้อีกถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เอาไป
มาผ่อน
ซื้ออะไรอย่างอื่นเราเอาบัตร KTC ตรงนี้มาซื้อประกันภัยรถยนต์ในราคาเงินผ่อนได้ด้วย
อา
ครับผมไม่ต้องมานั่ง
0% แล้วก็ง่ายเออเขาเรียกว่าเอา
แล้วเราก็ได้แบบว่าผ่อน 0% จากราคาส่วนลดสมาชิกด้วยนะ
อาโอ้โฮได้หลายต่อ
ครับ ไม่ได้มีดอกเบี้ยไม่ได้ส่งดอกเบี้ยให้
อืม
Lucky Leasing นะครับ
อืม
ส่วนลดได้เราได้ลดเท่าไหร่เราได้แบบเต็มๆเลยแถมยังได้ผ่อน 0% ได้ด้วยครับผม
โอ้โฮเยี่ยมมากเนาะเออนอกจากจะได้ส่วนลดแล้วนะคะยังได้ทำบัตรเครดิตหรือทำบัตรเครดิตเนี่ยมันได้ค่าแนะนำน่าจะประมาณ พอสมควรนะนอกจาก KTC แล้วมี Citibank ด้วยนะคะพี่เม่น
ใช่ใช่ใช่
มี Citibank ด้วย
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
มี Citibank ด้วยนะคะโอเคเรื่องความคุ้มครองเราพูดหมดหรือยังLeasing เป็นคนจ่ายแทนเราโอเคเรื่องความคุ้มครองมีเพิ่มเติมไหมคะหัวหน้าพี่อนันต์เรื่องความคุ้มครองเนาะประเด็นน่าก็จะประมาณนี้ไหม อ่ะโอเคถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องเคลมค่ะทุกคน
อือฮึ
เราเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้ cash before cover ก็แสดงว่าเรามีความคุ้มครอง พอความคุ้มครองเสร็จเฮ้ย ถ้าระหว่างนี้นะคะระหว่างนี้ที่เราผ่อนอยู่แล้วเกิดชนน่ะพี่เม่นเคลมเหมือนเดิมไหมนะคะพี่อนันต์ พี่อนันต์ให้ความรู้เรื่องเคลมนิดนึงค่ะว่าระหว่างผ่อนอยู่นะคะผ่อนยังไม่หมดเนี่ยเคลมปกติไหมคะ
ครับในการผ่อนอยู่เราก็สามารถเคลมได้ปกตินะครับแต่เราจะยังไม่ได้ถ้าเป็น
อืม ค่ะ
ผ่อนเงินสดเนาะเราก็ยังไม่ได้กรมธรรม์ตัวจริงแต่ก็จะได้แบบเป็นไฟล์ PDF มาเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ อืม
save เก็บไว้ก็ได้ครับ
ค่ะ อันนี้ข้อสังเกตว่าถ้าเป็นผ่อนแบบเงินสดอะคือได้เฉพาะตัวที่เป็นสำเนาถูกไหมคะแต่ถ้า
อืม
ใช่
เป็นผ่อนบัตรเครดิตนะพี่เม่นได้ตัวจริงด้วยนะเออไม่ได้
ได้ตัวจริงมาเลยครับผม
อ่า พี่อนันต์ถ้าตัวจริงเรามีประโยชน์หรือเราเอาสามารถที่จะเอาตัวจริงเนี่ยไปใช้ประโยชน์ ปกติแล้วเขาเวลาเคลมหรือว่าเวลาทำเอกสารอย่างอื่นเนี่ยไอ้ตัวจริงมันสำคัญไหมเออเผื่อใครจะถามว่าเออฉันก็มีสำเนานี่แต่ตัวจริงเอาไว้ใช้กรณีไหนบ้าง
อืม
ครับปกติถ้าเป็นอุบัติเหตุทั่วไปเนาะเกิดการเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยก็ใช้แค่สำเนาก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องเคลมเต็มทุนประกันอ่ะหมายถึงว่าอย่างเช่นมันเกิด over loss ต้องคืนซากอะไรเงี้ยครับ
อืม
หรือเกิดรถหายทั้งคันอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้ที่คืนทุนเต็มจำนวนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับที่ต้องใช้กรมธรรม์ตัวจริง
อ๋อเป็นตัวจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบริษัทไหมคะหรือว่าทุกบริษัทเขามีเงื่อนไขแบบนี้
ก็อาจจะขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทเลยครับ บางบริษัทก็อาจจะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเพราะว่าจริงๆครับบริษัทก็มีข้อมูลหรือฐานข้อมูลของ
อืม
อืม
ลูกค้าอยู่แล้วครับ
อืม อืม อ่ะ
ที่ผม
แล้วก็
ก็
เคยเจอจะเป็นเคส
ค่ะ
over loss ครับหมายถึงว่า คืนซากครับ ใช้กรมธรรม์ตัวจริง
คืนซาก
ถ้าหายก็ไปแจ้งความครับลงแจ้งความเอกสารหาย
อืม
แล้วก็เอามายื่นบริษัท
เอก
เท่านั้นครับ
ตัวจริงก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวจริงเฉพาะตอนที่ชนหนักๆหรือจะต้องขึ้น ถึงโรงพักหรือลักษณะแบบนั้นเหรอคะถึงจะต้องไป ลงบันทึกประจำวัน
คืนคือเอกสารที่ใช้ครับมันต้องเป็นแบบหมายถึงว่าคืนทุนนะครับคืนเต็ม อย่างทำทุนไว้500,000นี้ครับมันก็คืนทุนแล้วก็สร้างเป็นของบริษัทอะไรเงี้ยครับเขาก็จะใช้เอกสารตัวจริงครับ
อ๋ออันนี้จำเป็นเนาะที่จะต้องใช้เอกสารตัวจริงความจำเป็นมีเท่านั้นเองแต่เรื่องความคุ้มครองในการเคลมนะคะก็พี่แม่นสรุปให้หน่อยค่ะหรือหัวหน้าก็ได้ค่ะว่าเฮ้ยวันนี้ที่เราพูดกันนะคะว่าการซื้อเงินผ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตเนาะ ประเด็นก็คือความคุ้มครองกับการเคลมปกติไหมนะคะสิ่งที่เราได้วันนี้นะคะ
ครับ ครับผมก็เราจะบอกอย่างนี้นะครับ เวลาเราทำเรื่องผ่อนนะครับไม่ว่าเราจะผ่อนกับ leasing หรือผ่อนกับบัตรเครดิตนะครับ
ค่ะ
ความคุ้มครองนี่นะครับปกติเลยครับนะเวลาเฉี่ยวชนเวลาอะไรเนี่ยสามารถเคลมได้ปกติเลยครับส่วนที่ว่าเขาว่าหลัก
อืม
Cash Before Cover หมายความว่า จ่ายเงินก่อนแล้วค่อยเคลมแล้วค่อยคุ้มครองนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นส่วนของ leasing หรือธนาคารนะครับที่จะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายให้บริษัทประกันก่อนนะครับ
อืม อืม
แล้วตัวเราเองเนี่ยครับก็จะมาผ่อนกับ leasing ซึ่งเขาจะมีค่าใช้จ่ายเนาะและค่าก็คือค่าธรรมเนียมรายได้ของเขาตามที่พี่เมธแนะนำนะครับฉะนั้นท่านที่ผ่อน ประกันอยู่นะครับไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเงินผ่อนนี้นะครับคุ้มครองปกติเลยครับพี่บัวครับครับผม
เนาะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะพี่เม่น ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ ข้อข้องใจไม่มีแล้วนะว่าในการซื้อเงินผ่อนไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตนะคะความคุ้มครองและการเคลมปกติค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฝากนิดนึงค่ะทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตพี่เม่นค่ะเราได้ส่วนลดใช่ไหมเมื่อกี้พี่เม่นวิธีการที่จะได้ส่วนลดทำไงดี
อืม
<chuckles>
วิธีการที่จะได้ส่วนลดนะครับพี่เม่นก็แนะนำอย่างนี้
ค่ะ
การเป็นสมาชิกSRIKRUNGโบรกเกอร์อย่างที่พวกเราทั้ง4คนเป็นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะสมมุติว่าเราเข้ามาเป็นสมาชิกเพื่อที่จะซื้อใช้เองเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ
เราสามารถที่จะซื้อประกันวินาศภัยทุกชนิดเลยย้ำเลยนะครับว่าทุกชนิดในราคาสมาชิกนะครับแต่ว่าราคาสมาชิกที่ว่าเนี่ย แต่ละประเภทประกันแล้วก็แต่ละบริษัทประกันเขาให้ส่วนลดกับสมาชิกไม่เท่ากันแล้วก็แต่ละเดือนก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ตรงนั้นก็จะต้องมาเช็คกันเป็นเคส
ค่ะ
by เคสอีกทีหนึ่ง นะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากตัวเราที่สามารถใช้สิทธิ์นั้นได้แล้วนะครับยังสามารถขยายไปใช้ คนอื่นรอบตัวเรายังสามารถขยายสิทธิ์มาใช้ร่วมกับเราได้อย่างเช่นใครบ้างก็คือคู่สมรสนะครับคู่สมรสเราก็สามารถใช้สิทธิ์นั้นได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ระบุในใบสมัครสมาชิกนิดนึง นะครับแล้วก็ ครอบครัวของเรานะครับที่นามสกุลเดียวกันกับเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้สิทธิ์ซื้อประกันวินาศภัยทุกชนิดเลยนะครับในราคาสมาชิกพรบก็ได้ลดนะครับพรบก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเต็มนะครับประกันภัยรถยนต์ก็ไม่ต้องจ่ายเต็มประกันอุบัติเหตุก็ไม่ต้องจ่ายเต็มนะครับประกันสุขภาพประกันการเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องจ่ายเต็มเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เราแนะนำให้คนอื่นมาสมัครเป็นสมาชิกเหมือนกับเราอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ได้รับค่าแนะนำจากการที่เขาซื้อประกันวินาศภัยใช้เองเหมือนกันด้วยนะครับก็จะมีค่าแนะนำให้ประมาณ 1% จากเบี้ยประกันภัยที่เขาซื้อนะครับเบี้ยประกันภัยสุทธิซึ่งหักภาษีแล้วก็อากรสแตมป์ออกแล้วนะครับตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ตรงนั้นด้วยแต่ถ้าใคร อยากจะได้รายได้เสริมเป็นกระเป๋าที่2เพื่อเอามาเพิ่มความสามารถในการใช้จ่ายในปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับอย่างที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้นะครับแต่เมื่อก่อนหน้านั้นพี่เม่นก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะแต่วันนี้พี่เม่นเปลี่ยนขยับมาเป็นอาชีพหลักแล้วนะครับก็เอามาทำเป็นอาชีพเสริมได้วิธีการสมัครสมาชิกแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือสมัครด้วยการซื้อประกันอุบัติเหตุนะครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงแค่200 บาทความคุ้มครองเริ่มต้น 100,000 บาทแต่ถ้าใครอยากได้ความคุ้มครองที่มากกว่านั้นก็มีหลายๆแพ็กเกจให้เลือกสามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกได้นะครับคราวนี้
อืม
จะสมัครสมาชิกอย่างไรนะครับใน4โค้ชคนนี้นะครับเห็นชื่อเห็นเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วสนใจคนไหนก็สมัครกับคนนั้นได้เลยนะครับหรือยังตัดสินใจไม่
ค่ะ เอารูปเต็มๆหน่อยค่ะไม่เห็นรูปเลย
ได้
<laughs> โอเคเออโทรเบอร์โทรถูกไหมนะคะอาถูกนะคะอืม
แล้วก็สนใจคนไหนสมัครกับคนนั้นได้เลยนะครับนี่คือช่องทางที่1แต่ถ้ายังสนใจถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาใน
อา ค่ะ
Facebook กลุ่มนะครับไขข้อข้องใจลูกค้าประกันภัยนะครับตรงนี้
เดี๋ยวเรา random ให้
พี่เม่นจะมีเมนูที่ชื่อว่าแนะนำตรงนี้นะครับ
<laughs>
ยังตัดสินใจไม่ได้ก็สมัครเข้ามาในช่องทางนั้นก็จะเป็นระบบแรนดอมเนาะ
อืม
ก็ไป ให้โค้ช4คนนี้ช่วยดูแลเพียงแต่ว่า ตอนที่สมัครน่ะจะไปตกโค้ชคนไหนไม่รู้แต่เวลาดูแลกันจริงๆนะครับพวกเรา4คนก็จะเป็นคนช่วยกันดูแลไม่ได้แบบว่า
ครับดูแลหมดเลย
ติดพี่เม่นแล้วพี่เม่นดูแลคนเดียวติดหัวหน้าแล้วหัวหน้าดูแลคนเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพวกเราก็จะช่วยกันดูแลทั้งหมดเพราะว่าโค้ชแต่ละคนมีความรู้แล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน
อา อืม
ครับผมเราก็ไม่มีใครที่เก่งทุกเรื่องนะครับเราเอาความเก่งของแต่ละคนที่เป็นประโยชน์
ค่ะ อืม
มาช่วยกันแชร์นะครับเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้สมาชิกแต่ละคนให้มากที่สุดครับผม
ค่ะ อา โอเค พี่เม่นพูดเคลียร์หมดทุกอย่างนะคะแต่โบมีคำถามทิ้งท้าย ทำไมได้เยอะจัง <laughs> แค่ 200ทำไมได้เยอะจังนะคะในการเข้ามาธุรกิจไม่ว่าจะเป็นส่วนลดไม่ว่าจะเป็นทุนประกันด้วยนะพี่เม่นลืมเรื่องทุนประกันเมื่อกี้200นะคะได้ทุนประกันอุบัติเหตุซึ่งอย่างที่บอกว่าทำก่อนสงกรานต์ดีไหมพี่เม่นวันนี้วันที่7เนาะเผื่อเดินทางนะ
<laughs> อืม
ทำก่อนสงกรานต์ยิ่งดี
คะทุกคนสามารถอ้อ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่
ทำก่อนสงกรานต์ยิ่งดี
200 นะทุกคนสามารถรีบๆสมัครเข้ามาเพื่อที่จะมีทุนประกันในการเดินทาง100,000ถูกไหมคะแล้วก็ยังได้ประโยชน์อีกได้ส่วนลดอีกนะคะได้ค่าแนะนำอีกได้อาชีพเพิ่มเติมอีกโอ้โหนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลค่ะ200เนี่ยทำทุกคนไปเลยไม่ต้องให้คือไม่ต้องบอกว่าเอ้ยคนที่เป็นญาติหรือนามสกุลเดียวกันไม่ต้อง200ได้ความคุ้มครองของตัวเองดีกว่าไหมนี่แหละคำถามว่าทำไมได้เยอะจังนะคะทำไมไม่สมัครถ้าอย่างนั้น
ใช่
โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็เขาเรียกว่ามีความรู้นะคะ ในการผ่อนเงินสดนะคะ ในการผ่อนบัตรเครดิตนะคะ คุ้มครองได้แล้ว การเคลมได้แล้วนะคะ รวมถึงส่วนลดก็ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบตัดสินใจนะคะ ก็เข้ามาในทีมของเราได้ หรือไม่ก็มาเป็นให้คนมาเป็นคนที่เราจะช่วยกันคอยดูแลดีกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะก็ เรื่องนี้ก็ไขข้อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกมีอีกมีทุกวันเราจะมาไขให้ทุกวันเลยนะคะ ก็จะมาคุยกันแบบนี้แหละ อันไหนที่ข้องใจก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ อันไหนข้องใจเดี๋ยวเรามาช่วยกัน มาช่วยกันเนี่ยเราจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะควรจะทำแบบนี้นะคะ จะช่วยกันมีตั้ง4คนเนี่ยยังไงต้องมีคนในนี้ตอบได้ถูกไหมคะพี่เม่น <laughs> โอเค วันนี้นะคะก็ขออนุญาตคลิปนี้เท่านี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเราไปประชุมทีมแล้วก็ ไปสอนทีมงานกันต่อนะคะสำหรับช่วงเช้าเนาะก็ใครที่อยากเข้ามาเป็นทีมงานหรือมีความรู้เรื่องประกันพรบก็เข้ามาจอยกันได้นะคะ สมัครเหมือนที่พี่เม่นบอกเท่านั้นเอง โอเคค่ะหัวหน้าวันนี้นะคะ ทุกคนก็จบแค่นี้เนาะคลิปนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้บ๊ายบายครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันห้องนู้นนะจ๊ะ